ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปดูน้ำท่วมในรอบพันปีนะครับของประเทศจีนนะครับที่มณฑลเหอหนานนะครับ มณฑลหูหนานทางตอนเหนือทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะเลย ยูนานก็ติดกับประเทศลาวนะครับ แล้วก็จะเลยขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็ติดกับ มณฑลหูหนานนะครับ มณฑลเหอหนานนะครับ ทาง ทิศตะวันตกของประเทศจีนนะครับฝนตกหนักครับท่านผู้ชมในภาพ ช่วยคนเฒ่าคนแก่ทุลักทุเลโอ้น่าสงสารครับท่านผู้ชม ตกหนักก็เพราะตกหนักในรอบ100 ปีพันปีว่าอย่างนี้โอ้ตกหนักจริงๆนะครับ ท่วมใหญ่ครับท่านผู้ชมน้ำท่วมใหญ่เลยบอกงี้นะ เอา ทาง CNN มาแบบนี้นะครับท่วมใหญ่เลย Heavy rain ว่าอย่างนี้ฝนตกหนัก in เหอเป่ยนะครับ Heavy rain in เหอเป่ย in เหอเป่ยนะครับ ทั้งคนเฒ่าคนแก่นะครับท่านผู้ชมทั้งเด็กนะครับค่ำคืนก็ช่วยเหลือกันนะครับอันนี้คงเป็นภาพมุมสูงของเมืองนะครับท่านผู้ชมน้ำท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชม ท่วมหมดเลยนะครับ รถลานี่ไม่ต้องพูดถึงครับรถโอ้น่าสงสารรถลาท่วมเลย เต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเมืองใหญ่ก็ มีแต่รถลานะครับหูเป่ยมันเมืองใหญ่ด้วยนะ เอ้ยเหอหนานนะครับท่านผู้ชมขออภัยนะครับเมืองเหอหนานนะครับ ใกล้ๆหัวเป่ยนะครับเหอหนาน ท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้ บ้านเรายังไม่เจอแบบนี้นะครับปีนี้นะครับ ไม่รู้จะเจออีกไหมเห็นว่ากำลัง ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่แถวเวียดนามนะอะไรนะ เจิมปากกาอะไรประมาณนี้นะครับเห็นว่าอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ ไม่รู้จะมาถึงไทยหรือไม่ยังไงเราคอยติดตามชมนะครับสำหรับพายุ เจิมปากกานะครับ อันนี้ที่ท่านมองเห็นนี้ไม่ใช่ คลองนะครับท่านผู้ชมจะเป็นถนนนะแต่ว่าน้ำมันท่วมนะครับพี่น้อง ก็เลยเหมือนดูแล้วมันก็คล้ายๆกับคลองเลยครับท่านผู้ชม โอ้น้ำท่วมใหญ่จริงๆครับพี่น้อง แล้วเป็นอัมพาตหมดเลยครับรถลาก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะครับอันนี้คงเป็น กลางเมืองนะครับ ท่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ยช่วยกันช่วยกันครับพี่น้อง ก็มีรายงานการเสียชีวิตของประชาชนอยู่ก็หลายหลายคนอยู่นะครับ ประเทศจีนอ่วมแล้วน้ำท่วมหนัก ที่มณฑล เหอหนาน ตกหนักในรอบ100 ปีว่าอย่างนี้นะครับ ตกหนักจริงๆเลย เราคนไทยก็เอาใจช่วยนะครับพี่น้องเอาใจช่วยอย่างเดียว ที่เสียหายหนักๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรถนะครับรถลาเนี่ยโอ้เสียหายหนักเลยครับ เอาภาพบรรยากาศน้ำท่วมประเทศจีนมาฝากท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับท่านผู้ชม ภาพนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 22 นี่นะครับท่านผู้ชมใหม่ๆเลยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นภาพเก่านะครับ ภาพสดๆร้อนๆจากเหอหนานนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมใหญ่ครับพี่น้องที่ มณฑลเหอหนาน ประเทศจีนนะครับ ก็เลย มณฑล ที่ติดกับประเทศจีนประเทศลาวขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ มณฑลยูนนานแล้วก็ไปเหอหนานนะครับ ท่วมหนักครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศน้ำท่วมประเทศจีนแล้วก็ การให้ความช่วยเหลือของประเทศจีนมาให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พี่น้อง ดูแล้วน่าจะเป็นกลางคืนนะครับฝนตกหนักก็ขนกันยามค่ำคืนเลยนะครับจะเป็นรถทหาร นะครับที่ไปให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้อง น้ำท่วมหนักที่มณฑลเหอหนานประเทศจีนนะครับ ท่วมหนักจริงๆ พี่น้อง ท่วมหนักในรอบพันปีว่าอย่างนี้นะครับ บรรยากาศนี้ก็ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ของมลไทยประเทศจีนนะครับพี่น้อง เห็นใจครับท่านผู้ชม